ก็จะได้ Temp Luk Boot มาแล้ว 1 อันนะครับ Lucky Day แล้วจึงบวก5สบายสบายอยู่แล้ว 6 ก็สบายสบายอยู่แล้วนะนี่คนอื่นเขาแตกเราก็ต้องลุย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJG Esport Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำรองเท้า Temp หรือว่า Temporal Boost นั่นเอง โดยการจะทำรองเท้าตรงนี้ได้นะครับ เราจะต้องไปทำ quest ที่โอกัสเฮมมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้รับหินตัวนี้มานะครับ นี่ Temporal Crystal ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ที่เราจะเอามา op รองเท้าแบบนี้นะครับผม โดยการ op นะครับก็คือจะต้องใช้หินตัวนี้นะครับ Coagulated Spell นะครับ หรือว่าหินฟ้าหินน้ำเงินนี่เองนะฮะวิธีการ op นะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดของรองเท้านะครับ ว่ามันมีทั้งหมดกี่ชนิดนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาทำชนิดไหนบ้างนะฮะ ชนิดแรกนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เลย รองเท้า Temp Strength นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ รองเท้าตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติโดยที่ว่าจะเพิ่ม Max SP บวก 300 นะครับ แล้วก็ MSP บวก 30 แล้วก็เพิ่ม Max SP บวก 100 และ MSP บวก 10 ทุกๆ การอัปเกรด 3 อัปเกรดขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของ Temp Boost นะครับ Temp ต่อไปนะครับจะเป็น Temp AGI ลักษณะหน้าตาก็เหมือนกันนะครับ คุณสมบัติเดียวกันเลย Temp AGI เนี่ยจะเพิ่ม ASPD 3%นะครับทุกๆการอัปเกรด กรณีถ้าอัปเกรดถึงบวก 12 นะครับ ก็จะได้ถึง 12%เลยนะครับ ASPD ของรองเท้านี้นะฮะ ส่วนลักษณะของ op ก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายการ op กันดูอีกทีนะครับ ว่ามี op อะไรที่เหมาะสำหรับรองเท้าตัวนี้นะครับ ต่อไปครับจะเป็นรองเท้าวิทนะครับ รองเท้าวิทก็จะหน้าตาแบบนี้เลย ตัว Temporal Wiz Boot นะครับ คุณสมบัติด้านบนเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ว่าทุกๆการอัปเกรด 3 ระดับนะครับ วิทของเราเมื่อเท่ากับ 120 หรือว่ามากกว่าจะเพิ่ม Max SP ขึ้นมาบวกอีก 8%นะครับผมถ้าอัปเกรดบวก 6 ก็เพิ่มเป็น 16%เลยทีเดียวนะฮะ รองเท้านี้เขาจะเหมาะสำหรับคลาส3ขึ้นไปนะครับ class high class กับคลาสธรรมดาไม่สามารถใส่ได้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นรองเท้า Temp Dex Boost นะครับ ลักษณะข้างบนเหมือนกันเป๊ะเลยฮะ แต่คุณสมบัติคือทุกๆการอัปเกรด 3 ระดับนะครับ จะได้ Dex บวก 3 นะครับ แต่ถ้ากรณีถ้าเพื่อนๆมี Dex 120 นะครับ ก็จะสามารถลด Fix Casting Time นะครับ ได้ถึง 0.5 วินาทีเลยนะฮะ แล้วก็พลังโจมตีระยะไกลบวกอีก 5%เลยนะครับผม ไปจะเป็น Temp Int นะครับ Temp Int ก็คือเหมือนกันนะครับ คุณสมบัติด้านบน แต่คุณสมบัติของ Temp Int เนี่ยก็คือจะบวก M Attack นะครับ บวก 10 ทุก 3 อัปเกรดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้ามี Int มากกว่า หรือเท่ากับ 120 นะครับ จะเพิ่ม M Attack บวกอีก 60 นะครับ Magic Defense บวกอีก 5 ด้วยนะครับผม ช็อตเด็ดของเรานะครับก็คือตัวนี้เลย Temp Luck นะครับ ตัวนี้คือคุณสมบัติด้านบนเหมือนกันเป๊ะนะฮะ แต่นี่เลยครับ crit damage บวกอีก 2%นะครับ ทุกๆการอัปเกรด 3 ระดับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆมี luck ถึง 120 นะครับ เพื่อนๆจะได้ crit damage ถึง 30%เลยนะครับ กรณีถ้าเพื่อนๆบวกสัก 6 ก็พอเพื่อนก็จะได้ถึง 36%เลยนะครับ crit damage ของเพื่อนๆจะแรงขึ้นมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหารายละเอียดในการบวกนะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆต้องเตรียมหินตัวนี้มาก่อนนะครับหิน Temporal Crystal นะครับ ตัวนี้จะได้จากดันโอกัสเฮมมานะครับผม นี่เราก็มาคุยกับคนนี้ก่อนนะครับ ตัวฮิลเคนบัตเตอร์นะครับ คุยกับเขา เขาก็จะให้เราบอกว่าจะเอา Temp Boost เลยไหม หรือว่าจะเอาอัปเกรด Temp Boost แบบว่ามีรูเลยไหม อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมจะเอาแบบ Temp Boost ธรรมดานะครับ นี่เราก็จะเอาหิน Temporal Crystal ของเราเนี่ยแลก1อันมานะครับ นี่เลยรองเท้า1คู่เรามาแล้วนะครับ กรณีถ้าเราจะ off นะครับ เราต้องใส่รองเท้าก่อนนะครับหลังจากที่เราใส่แล้วปุ๊บเนี่ย เราถึงจะทำการ off ได้นะครับ กรณีเพื่อนๆจะทำ Temp Luck นะครับ เพื่อนก็สามารถใส่รองเท้าก่อนนะฮะ แล้วก็เลือกคำว่าอัปเกรด Temp Boost นะครับ เขาก็จะถามว่าจะใช้5 Temp ในการอัปเกรดนะครับ เราก็อัปเกรดเป็นแบบ Lux Boost ไปเลยนะครับผม เขาก็จะถามว่ายืนยันไหม เราก็บอกว่าใช่ฉันยืนยันนะครับ ก็จะได้ Temp Luk Boot มาแล้ว 1 อันนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ คุณสมบัติก็ตามรูปเลยนะครับผม เราจะทำการ off นะครับ โดยให้มาคุยกับคนนี้ครับ ตัว Hilgen Magic Master นะครับ ตรงนี้เราจะใช้สำหรับเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็บอกว่า Give Effect เลย หลังจากนั้นนะครับ orb มันก็จะมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมด 6 orb นะครับ ก็คือ Fighting Spirit นะครับ ก็คือจะเพิ่มค่า Attack นะครับ แล้วก็ค่า Hit นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Archer นะครับ หรือว่า Expert Archer ตัวนี้จะเพิ่มพลังโจมตีระยะไกลนะครับ ทุกๆการอัปเกรดเป็นเลเวล 3 6% เลเวล 4 8%อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ส่วนตัว Spear นี้ก็คือเพิ่ม M Attack นะครับ แล้วก็ลดไล่ลงนะฮะส่วน Wish All นี่ก็คือเพิ่มเลือดนะครับ Attack Speed ก็คือเพิ่ม ASPD นะครับ ส่วน Lucky นี่ก็คือเพิ่ม Luck ไปเลยนะครับ 3 หน่วย 4 หน่วย 5 หน่วย 6 หน่วย อะไรประมาณนี้นะครับผม งั้นเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้เป็นอัพแบบว่า Attack Speed นะครับ แล้วก็เลือกมาคำว่า Attack Speed นะครับผม นี่ ก็จะได้ออฟมาแล้วนะครับ Attack Speed Level 1 นะครับ หรือว่า Attack Speed บวก 4% อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผม แกรงแกรงแกรงนี่ก็จะได้เลเวล2มาแล้วนะครับต่อ 1 การอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้มุมซ้ายตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าต่อ 1 การอัปเกรดเนี่ยใช้หิน Congratulate Spear เนี่ยกี่ก้อนนะครับ ตอนนี้ก็เราก็อัปเกรดเลเวล3ต่อนะครับ แกรงแกรงแกรง ตอนนี้ก็ Attack Speed เราก็เลเวล 3 แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอัปเกรดของตัว Temp Boot Luck Level 4 นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ถึง 30 อันเลยทีเดียว ยืนยันการอัปเกรดนะครับ แกรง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  เราได้เลเวล 4 เต็มแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นออฟสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็คือจะใช้หินตัว Coagulated Spill เนี่ยจำนวน 10 ก้อน ออฟทั้งหมดมันจะมีอยู่ทั้งหมด 8 ชนิดนะครับ อย่างเช่นพวก Bear Power Run Away Magic Speed of Light Muscle Full Hawk Eye Lucky Day อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ออฟสุดท้ายเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับ เราต้อง random สุ่มมาเท่านั้นนะครับผม งั้นเดี๋ยวลองดูกันเลยนะครับ ตรงนี้จะใช้ 10 อันนะครับ ยืนยันการอัปเกรด กงกงกงนะครับ เรามาลุ้นกันว่ามันจะได้อะไรนะครับ ขอให้เป็น Lucky Day นะครับ อันนี้จะมีมูลค่าราคาที่สูงมากๆเลยนะครับแท้แดนเป็น Bear Power อีกแล้วนะครับ โอ้ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่า rare มากเท่าไหร่นะครับ แต่จริงเราอยากจะได้เป็นแบบว่า Lucky Day ซะมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะออฟต่อไปนะครับ เอาจนกว่าจะได้ Lucky Day กันเลย นี่ ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเจาะรูกัน เราจะเอาเป็น Luck Boot ละกันนะครับ แน่นอนนะครับ หลังจากที่เราทำการอัปเกรดแล้วปุ๊บ เราก็ลองมาเจาะรูกับคนนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับใส่ Luck Boot ไปเลย จากนั้นก็คุยกับเขานะครับ นี่ครับ take it เลยนะครับ ให้เขาเจาะให้เราเลย มันมีโอกาสแตกนะครับ แล้วก็บอกว่า I am okay without it ยืนยันในการเจาะเลย แล้วเขาก็จะเจาะให้นะครับ เตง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 เรียบร้อยนะครับ นี่แล้วเราก็จะได้ Temp Luk Boot มีรูมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับ ลักษณะการเจาะรูและการออฟไม่ได้ยากเลยนะครับ แต่มันจะไปยากตรงที่มันออฟอันที่ 3 นี่แหละครับ ว่ามันจะได้ Lucky Day อย่างที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับผมต้องมานะครับผมต้องมาแล้วละ นี่เรายังไม่ดูนะครับ เราจะออฟรัวๆไปก่อน 4 อันนะครับผม มาละเรานี่สุดท้าย อัพกันแบบว่ามันราคาไม่แพงเลยนะครับ ที่จริงมันแพงมากๆเลยนะครับเนี่ยเรามาลุ้นคู่แรกกันก่อนนะครับ เป็น Speed of Light นะฮะ ตัวนี้ก็ดีนะครับว่าโอกาสที่เราจะได้รับ AFCD บวก 100% กับ Perfect Dot บวก 100 นะครับ เป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะครับผม เมื่อเราได้ทำการโจมตีทางกายภาพ ส่วนข้อเสียนะครับ ก็คือมันจะเสีย HP 400 หน่วย SP 40 หน่วยทุกๆ วินาทีนะครับ 5 วินาทีก็คูณไปเลยนะครับผม ต่อไปคู่ที่ 2 นะครับ แทนเป็น Hawk Eye นะครับ ส่วน Hawk Eye นี้ก็คือคุณสมบัติก็คือจะได้รับ DEX ถึง 200 หน่วยเลยนะครับ เป็นระยะเวลา 5 วินาทีเช่นเดียวกัน แล้วก็เงื่อนไขคือต้องทำการโจมตีทางกายภาพนะครับ แล้วข้อเสียก็คือระหว่างใช้นะครับ ก็จะเสีย SP 50 หน่วยทุกๆ วินาทีเช่นกันนะครับมาลุ้นคู่ที่ 3 ต่อนะครับ นี่ จะได้ Lucky Day ไหม แชแดน Lucky Day แล้วจริงๆนะครับ ในที่สุดก็มาจนได้นะครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ในส่วนของที่เราออฟเท้า Temp ของเราภายในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปปิดฉากตรงที่ว่าการบวกเท้า Temp ตัวนี้นะส่วนคู่สุดท้ายนะครับ Muscle Full นะครับไอ้ตรงนี้จะเป็นแบบว่าเหมาะสำหรับสายแท้งนะฮะคือกรณีถ้าใช้ skill ติดปุ๊บอะ defense จะบวกมา 1,000 หน่วยตรงนี้เลยนะครับนี่อย่างเช่น defense ตัวนี้เรา 95 ใช่ไหมมันบวกมาอีก 1,000 ก็เป็น 1,095 อะไรอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค ยังไงวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับถ้าเพื่อนๆถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปทำเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆ อย่างนี้ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับผม ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผมบวก2สบายสบายบวก3สบายสบายอยู่แล้ว บวก4สบายสบายอยู่แล้ว บวก5สบายสบายอยู่แล้ว บวก6ก็สบายสบายอยู่แล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาลุ้น6แล้วกันครับ โอกาส 40% 6เป็น7นี่คนอื่นเขาแตกเราก็ต้องลุย เรียบร้อย